แต่งงาน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดกรรมกรหน้ากัมพูชาสันดานกำมะลอรักแร้กัมมันตภาพ ลง พี่วินครับไปซอยยี่สิบสี่คิดเท่าไหร่ครับพอดีผมรีบ
อ่าพี่ไม่ไม่รู้จักซอยยี่สิบสี่นะครับพี่รู้จักแต่ซอยนะครับ
ลุงครับไม่ต้องเสือก
อืม ควายใช่มะนาว
มาจากหลุมไหนกลับเข้าไปหลุมนั้นเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขาเบาหวิวเอเบาหวานเขาคอลเซ็นเตอร์เอคอเลสเตอรอล
อ้า คานชื่อผมไม่หน่อยเด้ากี้ไปด้วยครับ
แต่งตัวปกติ
โอ้ยแต่ละอย่างเซเว่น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 นะครับ
ขับวินบิณฑบาต กินจีบีบบ่อยขนาดนี้ไม่เบื่อหรอคะ
ไม่เบื่ออร่อยครับ
เอาดีๆ
ไม่เบื่อครับ
เอาจริงๆ
ไม่เบื่อครับ
ขอจากใจ
ไอสัตว์แดกจนจะไปเสมอไอ้เฮียกินเฮียอะไรทุกวันคนอื่นสตรีมเมอร์คนอื่นไม่เห็นแดกทุกวันของกูทั้งตั้งทั้งกินให้เท่าเดิมกูเลียจะถึงจะหนำอยู่แล้วกูเลียจะถึงจะหนำกูกินทุกไรไม่ขึ้นสักทีหนึ่งเงิน
ไม่ต้องเกรงใจ กรี ความสัมพันธ์ของผมกับเธอเหมือนไฟเหลืองเลย ลังเลว่าควรหยุดหรือควรไปต่อ ปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะ
โอ้โห